สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราก็จะมาเล่นเกมนี้กันนะคะ ก็คือเกมหนีสึนามิหรือว่าน้ำนั่นเอง โอเค เดี๋ยววันนี้นะคะ เราก็จะมาเล่นให้ดูนะคะ โอเค ก็คือเราห้ามโดนน้ำนั่นเอง เพราะว่าถ้าเราโดนน้ำปุ๊บเราก็จะตายนะคะ โอเค อุ้ยอย่าไปดันเราดิ นี่นะคะอุ๊ย <laughs> ใจถึงกับเต้นตุกตักตุกตัก เราจะเล่นประมาณ5ด่านนะคะ โอเค โอเค ดูดิผู้ชายคนนี้เขาดันคนอื่น เย้ ด่านแรกผ่านไปแล้วค่ะ เหลืออีก4ด่านนะคะ เย้ นี่ด่านต่อไปนะคะ วิ แย่งกันแย่งเงินกัน ตึ๊บ แย่งเงินกันนะคะ มันจะขึ้นไปตรงนี้นะคะ แล้วก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเราจะรอดไหมโอ้ตาย เอ้ย เราเหมือนจะคิดทางผิดยังไงอย่างนั้นแหละ แต่ก็ไม่รู้อ่ะ อยู่ไปก่อน อุ้ย เฮ้ย เธอขึ้นมาเดี๋ยวนี้นะ เธอคนนั้นน่ะ นั่นไง เธอ เฮ้ย ค่อยช่องดีหน่อยนะ อุ้ยทำไมเรารอดอยู่วะ เต้นละกัน ตื้อดื้อตื้อดื้อตื้อดึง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  ตื้อดึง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  ถึงด่านที่2ผ่านนะคะ ผ่านไหมผ่านไหม เย้ผ่านนะคะ เดี๋ยวจะวาร์ปไปด่านที่3เลย โอเคค่ะด่านที่3แล้วนะคะ โอ้ยมันจะเป็นยังไงล่ะเนี่ย อย่าด้านอย่างนี้สิ สรุปจะรอดไหมวะนะ ดูดิ ดูขึ้นดิ สูง <laughs> สูงขนาดนั้นเลยเหรอวะ โอ้โห แค่นี้เองนะ ว้า เย้ด่านที่2รอดเอ้ยด่านที่3ดิ ใช่ไหม เย้ด่านที่3รอดแล้ว เดี๋ยวว่าไปด่านที่4เลยดีกว่า โอเคเริ่มต้นด่านที่4แล้ว ขึ้นมาเลยขึ้นมาขึ้นปึ๊บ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  ขึ้นที่สูงเอาไว้คือด่านนี้มันก็สามารถซื้อได้หลายอย่างเลยดี ว้าว งั้นเราจะซื้ออัน นี้ดีไหม วิ่งเร็วดีนะแต่ก็เหอะ เราชอบเล่นอันนี้โอเค เฮ้ยโดนเหยียบเฮ้ย นี่ <laughs> ดูดิ โอ้เชิดเฮ้ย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 จะมาดันกันอย่างนี้ก็ไม่ถูกเด้อ อาย โอ้ เฮ้ยเฮ้ยอย่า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 นะอย่านะ ด่านที่4จะรอดไหมจะรอดไหม รอดสิให้ทายดิ โอเคด่านที่4รอดนะคะ ไปด่านที่5กันเลย โอเค หุ้ยทำไมมันติดวะ ฮึบ เกิดไม่ได้ซะด้วยเดินน้ำมาทำไมไม่ตายหว่า555 5 5 5 5 5 ว้าไอ้ ด่านที่5แล้วนะด่านสุดท้ายแล้วนะอย่าตายนะขอร้องเลยอย่าตายนะ แกล้งกับคนกันดีกว่าฮึบ ทำไมสร้างไม่ติด เฮ้ย หรือมันสร้างตรงนู้นก็ได้ เขาไม่ตกกันอ่ะอุ้ย ด่านที่5จะผ่านไหมด่านที่5จะผ่านไหม รอดูกันเถิด ด่านที่5จะผ่านไหม อุ้ย เย้ด่านที่5ผ่านนะคะก็ละค่ะถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามด้วยนะคะเพื่อไม่ให้เป็นการ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะโอเคสำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย